สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝันนะครับ ป้าส้มมีอะไรจะมาบอก นะป้าส้มครับ
อยากให้ดูค่ะว่ามะนาวที่เราเพาะแบบควบแน่นไว้อะค่ะ ได้ผลดีมากเลย นี่เขาแตกยอดใหม่ลุงขวัญเห็นไหมคะ
ครับ
นี่คือยอดใหม่ นี่ มะนาวทูลเกล้าค่ะ ต้นที่หน้าบ้านเขาไม่ออกลูกเลย เพราะว่าไม่มีแดดป้าส้มก็เลยตัดยอดเขามาชำในแก้วแบบที่ป้าส้มเคยทำเนี่ยนะ แล้วก็ชำเสร็จก็เป็นการควบแน่นก็คือเอาขวดครอบลงไปอีกทีนึง แต่อันนี้คือเขาติดดีแล้วป้าส้มก็มาฝากเลี้ยงไว้ ฝังดินไว้ครึ่งนึงอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขามีความชื้นจากในดินขึ้นมา ทีนี้น้องพอได้ฝนเขาก็แตกยอดแตกอะไรงามดีก็เดี๋ยวเราเอาไปลงปลูกกันเลย นี่จะให้ดูค่ะ นี่ลุงขวัญดู ร่องรอยของการทำก็คือเนี่ยเห็นไหม ตัดครึ่งใบค่ะ ตอนที่เราชำเราตัดครึ่งใบเพื่อลดการคายน้ำเนี่ยยังมีร่องรอยอยู่เลยเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเอาออกจาก แก้วนี้ให้ดูนะคะ ค่อยๆบี้นะคะ เวลาเอาออกค่อยๆบี้อย่างนี้เพื่อที่จะให้เขาหลวมๆแล้วก็ดึงออกมาง่าย ไม่งั้นเดี๋ยวรากจะขาด เพราะว่าอันนี้เราไม่มีรูไว้กดก้นเขา ค่อยๆค่อยๆบี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ นี่ลุงขวัญดูรากดูราก ดูรากสิคะ สวยงามไหมคะ รากแข็งแรงแล้วเนาะ พร้อมนี่ค่ะลุงขวัญนี่ดูร่องรอยของการ นี่ตัดครึ่งใบยังอยู่อยู่เลย เดี๋ยวเราต้องลิดใบออกเวลาเราไปปลูก แข็งแรงแล้ว เดี๋ยวป้าส้มลงปลูกก่อนนะ แป๊บหนึ่งขอขุดหลุมก่อน ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ขุดดินไม่ลึก ก็ฝังลงไปเลยแค่กลบโคนต้นนะคะ อันนี้คือป้าส้มยังไม่ได้กด ปกติคือเราจะกดแค่ คือไม่ให้เขาท่วมคอต้นไม้อ่ะเรียบร้อยแล้วลุงขวัญ ปิดแล้ว
บ๊ายบายไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นี่นะคะ เด็ดใบทิ้ง
มีโบนัสมีโบนัส
เด็ดใบแก่ทิ้ง โอเค เรียบร้อย